สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาดูดน้ํากับปั๊มน้ําเพลาลอยตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นปั๊มน้ําเพลาลอยขนาดสามนิ้วนะครับนี่นะครับเอามาใส่กับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ใส่สายพานเข้าด้วยกันนะครับคลิปนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพื่อนๆก็อาจจะฟังเสียงยากหน่อยนะครับนี่นะครับโอ้ลมแรงมากเลยนะครับ อันนี้น้ํามันหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูนะครับผมเติมน้ํามันทีละนิดนะครับแล้วก็ไปซื้อน้ํามันขวดมานะครับขวดละสี่สิบบาทนะครับีจะใส่ไปนิดหนึ่งนะครับ คนน่าจะใส่ไปสักประมาณเกือบครึ่งขวดนะครับนี่นะครับน้ำก็ลึกประมาณนี้นะครับอันนี้รอบที่แล้วนะครับที่ผมดูดใส่หญ้าแพงโกล่านะครับ พอเป็นการดูดใส่สายส่งนะครับสายส่งก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับน่าจะยาวประมาณร้อยเมตรน่าจะร้อยเมตรนะครับผมจําไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันยาวมากนะครับใส่ไปโน่นแล้วอ้อมมานี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูนะครับแต่ก่อนนะครับก่อนอื่นผมต้องติดเครื่องก่อนนะครับเครื่องก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับตอนเปิดเครื่องนะครับจะต้อง เปิดโชกก่อนนะครับน,นี่นะครับโชกอยู่ตรงนี้ส่วนน้ํานะครับอันนี้ก็แค่ล่อน้ําจากนี้ให้เต็มตัวนี้นะครับไม่ต้องให้เต็มสายก็ได้นะครับเพราะว่าหัวกระโหลกตัวนี้ถ้าเราใส่แล้วมันก็จะไหลออกนะครับมันไม่ใช่เป็นวาลวนะครับแต่ตอนเปิดเครื่องก็ต้องเร่งเครื่องให้มันแรงหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทําให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้องดูนะครับว่าน้ําไหลถึงไหนแล้วนะครับ รก็จะประหยัดน้ำมันนะครับเพ่นจะเปิดโคประมาณนะครับนี่นะครับสายค่อนข้างที่จะยาวนะครับ น้ำไหลไปถึงโน่นแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวใช้เ,เพื่อนๆมาดูตรงปลายสายนะครับนี่ปลายสายอยู่นี่นะครับน้ำมาแล้วนะครับน้ำไหลอรงประมาณนี้นะครับอันนี้ เครื่องเครื่องประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นลถจะเป็นลถให้มันสุดเลยนะครับเพราะว่าให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพื่อนๆดูนะครับให้เทียบดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปรถนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงปลายสายกันนะครับนี่นะครับน้ำก็ไหลไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าแลงแล้วนะครับเขต้อง รดน้ำหญ้าบ้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่รดก็จะไม่มีหญ้าตัดให้วัวกินนะครับพวกวัวท้องนะครับที่ไม่ได้ปล่อยออกทุ่งนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ